วันนี้ผมรายการกระทิง Channel นะครับกับเกม Minecraft เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาตะลุยเซิร์ฟนอกอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในโหมดของ 1.9 นะครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์อะไรวะ
กิ้วกราฟ
ผู้ครับครับกับแขกรับเชิญพิเศษ2คนนะครับคือ TK Channel กับ ของติว Channel อะไรวะ ติว
ฮะ
Channel อะไร Channel อะไร
เอา ลืมแล้วเหรอ
ลืมไปแล้ว
ทำไมมีแต่
X ตีมพี่อะไรจำไม่ได้
ทำไมมีแต่คนลืม channel ของ
X X X X
X X X X
X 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 ติมทีวีนะครับ X X X TV นะครับโอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับเด็กไทยเช่นเคยครับคนไทยขอให้บอก
เออ รู้จักทุกคน
อู้อย่าลาลาวา ลาวา
X Team X
กูกลัวแล้วแม่งมีแสงอะไร
ลาวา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 โดนขังโดนลาวาขัง โดนลาวาขังช่วยหน่อย
ติว อุ้ย
โอ้โห
โดนลาวาขัง
ฟ้าผ่าปุ๊บ
เอาติว
มาหาผมหน่อย
คำว่ากระตุกก็มาเลย
ติวเข้ามาในบ้านมีน้ำมีน้ำ
บล็อกก็มา
เอ้ยมันไปไหนไม่ได้ ต้นมาเห็นเขาแล้วต้นจะรู้
กูส่งน้ำไปช่วย
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเต้น
เออ
ค้างค้างค้างกระตุกกระตุกกระตุกโอเค
เหี้ย
ดูว่าโดนก็ดูขังขนาดนี้
เอ้ยเด็กไทยเด็กไทย แม่งไม่ช่วยน้องเลย
ผมแค่เดินมาหาทางเข้าทางออกครับ
ไอ้เหี้ยแม่งมันโดของกู
ไปแล้ววิ่ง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 
เออได้
ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
โอ้ยค้างค้างกระตุกกระตุกโอ้โหแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ได้อะไรเลย
แป๊บนะ
ตะกี้บอกแล้วยังไม่ได้ได้แต่ดาบเอ้ยอันนี้ของผม
ไปเปิดเลยว่ามั่งว่าทำไมกระตุกจังเลย
โอ้เจ็บเจ็บจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
โปเกมอนเอ้าอุตส่าห์ให้อาหารแมวกันอีก
ไอ้ขออาหารหน่อย
จะตายแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่โอ้ยครับ
ตายแล้วตายเลยปะ
อ่ะเสบียงเสบียง
ขอที่ขุดด้วย
ตายแล้วตายเลยปะ
ติวเออตายแล้วตายเลย
ได้เลย
ไอ้ติวอย่าเพิ่งลง
อะไรไม่แฟร์เลยอะ
กูยังไม่ได้เลยมีแค่ดาบเล่มเดียว
เลือด เหลือสองหัวใจแล้วเนี่ย
เอาอาหารไปกินก่อน
1.9 มันเพิ่มเร็ว
เออถ้าได้กินอาหารถ้าอาหารเต็มหลอด
กินปุ๊บนี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาไป อันนั้นอิพซิเบิล
เฮ้ยเจ๋ง invisibility ไง
กินอาหารกินอาหารอุ้ยเหี้ย
ตอนนี้ผมก็ได้หูฟังใหม่เป็นที่เรียบร้อยกับเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดใหม่อาจจะเล่นกากๆนิดๆต้องขออภัย
เฮ้ยหาตัวได้เหรอ
เกี่ยวเหรอ เย่ได้ธนูใช่ แต่หายไปก็ไม่ค่อยช่วยอะไรหรอก
มันแหลกๆแป๊บหนึ่งปรับภาพ
ช่วยดิ
นี่มันต้องนี่พ่นไฟดูติวปิ้ว
นี่พอ โอเค
อุ้ยเจ็บ
พ่นไฟ
อะไรมันผ่านตูดไปเมื่อกี้
โดนไฟจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยติวขุดอาหาร
ตายไง
อย่าอย่า อย่า อันตรายติวอันตราย
เฮ้ย
นะกดอาหารเลย
เกาะข้างๆไฟไหม้เลย
<laughs> ใครทำวะ
อย่าให้ดูนะโจมตีเกาะชาวบ้านเขาไปเรื่อย
<laughs> เฮ้ยติวไม่เอาอาหารเนี่ยขุดข้าวไปดิ
อาหารมันก็ต้องใช้กับข้าวแล้วปะวะ
ติวไม่ยอมขุดข้าวยิงทิ้งแม่งเลยเนี่ย
อันนี้ สำหรับใครที่คิดถึงพี่โอ๊คคนเดิมเพิ่มเติมคือพี่โอ๊คนะครับ
ไอ้ไม่ดาบสีเขียว
เพิ่มเติมคืออกตายแล้วไม่ใช่ไม่ได้แช่งนะ
ขอบคุณมาก เอ้ยขอที่ขุดแลกที่ขุดกัน
ผมไม่มีที่ขุดเลย
แลกที่ขุดกัน
ที่ขุดอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
มีการเย่ด้วย
เนี่ย
เฮ้ย
ขุดไอ้เหี้ยแรกที่ขุด
มี lucky block อยู่ด้านบน
ขุดเลย
แลกที่ขุดกัน
เอา
ไม่มีของอ่ะ ไม่แปลก
หาสิครับ
อาติวให้
มันหาไม่ได้ก็ไม่มีอะไรเลย อะไร
อาติวให้ให้ดีวะ
ให้ดีปะวะมีก็บอกให้ดีปะวะ อาติวให้ก็น่าจะแบบเอาไปเอาไปเอาไปให้ดีปะวะ
อาติวอ่ะดาบเอาไว้บวกเอาไป
แล้วดาบนี้มันบวกไม่ได้เหรอในมือเนี่ย
นั่นมาดาบ invisible ลองกดที่ขวาดิ
อ่ะเอาที่ขุดไปขุดอะไรต่างๆนานาด้วยปะ
ดูลองแล้วครับ ไป
ขอดาบด้วยดิต้นไม่มี
โลกทำไงวะ <laughs> ที่ตอนแหละ
เว้ย
มีดาบเยอะที่ดาบหินอะ
ทำเองก็ได้วะงอนเอ้ยขอเหล็กหนึ่งก้อนดิไม่พอใช้เดี๋ยวผมไม่ต้องละ
จนใช่ไหมเนี่ย อ่ะเอาไว้พ่นไฟเล่น
ถุย
เอ้ามันหวาดมังกรเลยนะเว้ย
อ๋อโอเคครับครับพี่ครับ
ของหายากติวมึงขุดอะไรวะ
อนุโมทนาบุญของให้ติว
ปากำลังจะขึ้นไปเอาของนิดหน่อย
เต็มยศเลย แล้วเราจะไปเกาะไหน
ปล่อยเขาไปเติ้ลเราไปเอา lucky block ข้างล่างดีกว่าเอ้ยครับ
ข้างล่างขุดหมดแล้ว
ใครยิงคอมเล่นมาวะ ไปลงไปข้างล่าง
ขุดไปหมดแล้วข้างล่างอะ
โอเคขึ้นมาเจอ lucky block 2 อัน
เมาส์ใหม่กลิ่นมันชื่นใจ
ก๊อตกูจะมาฆ่ามึงได้
มันเราโรคจิตเลยวะ
เอ้าได้ที่ขุดเพชรเฉย
เฮ้ยไปก๊อตไปเกาะข้างๆไหม
เอ้ยปวดขี้เดี๋ยวมา
เออ
โอ้ยมีเกาะหนึ่งกำลังต่อมามี
ก๊อตถ้าเมาลั่นเมื่อไหร่มึงตาย
เกาะหนึ่งกำลังต่อมามีเกาะหนึ่งกำลังต่อมาทางนี้
อย่าเพิ่งยิงธนูนะโมตัสสะอย่าเพิ่งยิงธนู
เอ้ยมันต่อมาจริงๆข้างบน
โอ้ยค้าง
ก๊อตข้างบนเห็นไหมข้างบนอ่ะ
โอ้ย obsidian obsidian หล่น obsidian
หล่น
เดี๋ยว
หล่น
กระลามีอะไรวะเนี่ย
ไปช่วยติวข้างบนก่อนก๊อตมึงบู๊ไปนะ
อู้
มีเกาะข้างบนมีเอ้ยเฮ้ยระวังติว
เฮ้ยได้ดาบ invisible อีกแล้ว
เรามาช่วยแล้วเพื่อน
มันจะบวก ติวระวังมันจะบวกมันจะบวกมันจะบวก
เดี๋ยวเขาลบเดี๋ยวเขาลบเดี๋ยวเขาลบ
บอกแล้วเขามี เขาล่างหนได้
เขาลบเขาลบเขาลบไม่เอาบวก
ล่องหนมันได้แป๊บเดียวนะล่องหน
Thunder Strike อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
งั้นเดี๋ยวผมคูณ
โอเคครับพี่
อะไรมันวะ
ไม่ก็ invisible แล้วก็กระโดดหนีเลยไง
เดี๋ยวนี้เขารู้สึกเบอร์ตัวเองว่ะ
แล้ว เบอร์ว่ารักแถบ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มึงเก่งเหรอ
ที่เมากัญชา
เดี๋ยวเขาจัดการให้
ก๊อต ไปเลย
เฮ้ยเติ้ลไปไหนมารับข้อมูลก่อน
โอ้โหมันยิกเลยว่ะ
ไปบวก มันตีมึงยิกๆใช่ปะ
เติ้ ลดูหันหลังมาหันหลังมา แล้วมองเข้ามาบนๆหน่อย
มันมืดว่ะ สว่างแค่นี้ละสุดละ
นี่
เฮ้ย
สุดความสามารถของ
ระวังติวข้างหลังติว
เฮ้ยเฮ้ย
ติวเชี่ยติวถอยมาก่อน
ไปแล้ว
เขาบนเขาระทึกมากครับตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังจะสวยหน่วย security ไปช่วย
ก๊อตมันเต็มยศเหมือนมึงแหละก๊อตข้างบนอ่ะ
เขาเต็มยศกว่า
เติ้ล เขาอยู่ด้านหลังเติ้ลอ่ะ
เออเห็นแล้วมันเห็นพวกเดียวกันได้
โอ้ยโป้
เป็นไง ผลประโยชน์ของ invisibility
โป professional
ใช่เปิดโหมด professional
ตอนมันมาแล้วตอน
ติว
อ่าฮะ
ติวตายติวลองหดก่อน ติวจะบวก
แล้วเขาปีนขึ้นมาตรงต้นซากุระธรรมะ
โกก็อดช่วยกูด้วยโอเวอร์โอเวอร์ก็อดโอเวอร์ก็อด
invisibility หนีวิ่งหนี
โอเวอร์ก็อดโอเวอร์ก็อดโอเวอร์ก็อด
มาแล
โอ้เวอร์ก็อดโอเวอร์ก็อดกูตีมันไปหลายทีอยู่
ว โอ้ย ฟาด
ฟาดเสียหลักอ่ะอุ้ยอุ้ยระเบิดโดนกูใช่ไหมอุ้ย
อุ้ยระเบิด เหือใจ
บอกแล้ว invisibility อินจุย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาของอาติวเอาเกงไปใส่ก่อนเดี๋ยวโป๊ะมา
ข่าวมันก็มีเกมใส่แล้วจำไว้นะครับผมคือแฮกเกอร์
ใครมีน้ำบ้างเอามาชุบกับไก่
ไปติดโป ถ้าเกิดใครมาด่าว่าโปนี่แบบว่าตบหัวทิ่มเลยนะอ่ะติวติวติวมาเอาของมา
1.9มีโปรด้วยเหรอ
อนุโมทนาบุญนะโยมนะน่าจะมีมั้ง
เฮ้ยได้แค่หมวกอะ
พนมมือ
เอาไว้กูด้วยเอง เดี๋ยว
สวดมนต์รับพรนะโยม
เฮ้ยขอแค่นี้ก็พอ
เฮ้ย
ไปไปไป
ไปตรงกลางยัง
ขยะขวดนึงแล้วส่งขยะให้ด้วย
โอเคได้รองเท้าแล้ว
ไปตรงกลางละไปตรงกลางกันเถอะ
ไปเพื่อน เฮ้ยนี่แกงติวแม่ง ไป
ฮะอะไร
เอือตัดทางทิ้ง
ไหน
ไหน
ติวทางหายอะติว
อะไร
โจะโจะ โจะโจะเราไม่ได้เล่นเบสบอลกันนานเลยนะ
เอ้ยไอ้เหี้ยไปอวกาศ
อย่าเลยเบื่อโบ
ลาก่อน ไปอวกาศ
นี่นะครับคือความไอ้นี่นะครับ
นั่นใครอ่ะ
ดวงสวย
กางเกงเพชรอยู่ด้านล่าง
ดวงสวย ดวงสวย ก๊อต
เฮ้ยฟ้าผ่า
ก๊อตถ้ามึงเห็นหลุมอะไรอย่าแปลกใจนะ
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
เดินไปเห็นหลุมอะไรอย่าแปลกใจนะ
เอ้ย
โอ้โห
ทำเอง
เดินอย่างยาก
ติว ติวเดินอย่างยากจริงๆ
นัดเดียวนี่ดับเลยนะวันช็อตเลยนะ
เอ้ยเห็นไหมติวมันตั้งแคมป์กันอยู่อะไม่ใช่บอทอุ้ยอุ้ย
ก็ไปไหน
อุ้ย
เกือบหล่น
คุ้นๆเหมือนกูทำไว้ เราอะ
โจ๊ะโจ๊ะ
ก็เห็นไหมน่ะมันยืนตั้งแคมป์กันอยู่น่ะ
รอผมด้วย
อุ้ย ดาบแลเชี่ยติว ก็จะเห็นไหม NPC กำลังกระโดดต้นไม้อยู่ ตรงนั้นน่ะก็
อ่ะฮะ
ใครมันวางแล้ววะ
อ่าฮะ โจ๊ะโจ๊ะ อุ้ยตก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 นี่แต่การโดดไม่ธรรมดา
ต้องโกงหลังอุ้ย
โอ้โห โอ้ย Oh my god
อุ้ยอุ้ย
ดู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  จอ
เอาโล่กันมันก็ได้นะ
ชักกระมังอุ้ยตัวอะไรโผล่มาเนี่ย
ติวอะ
โอ้อ่ะ
ติวสุดยอดสุดยอด
โอ้ย
เฮ้ย
การเป็นดิจิตอล เอาเพื่อนเราหายไปเลยทุกคน ใจเย็นเบสใจเย็นใจเย็นคุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้เพื่อน นี่การแบบดิจิตอล
ต้องมองหน้ากันก่อนใช่ไหมเนี่ย โอ้ยวิ่งกลับ
ใจเย็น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 
ทำไมน้องกอนแม่งเลือก ทำไมน้องกอนแม่งชอบเหลือคนสุดท้ายทุกที่เลยวะ
ไม่รู้แบบอ่ะเดี๋ยวโดดอยู่แล้วก็โดดตายตาม
ได้ก็ดีดิ เฮ้ยเจอบวกดิจิตอลเลย
หลบ ช่วยแฮะ
อ้าว
ตาย
สุดยอด
เราเสียเพื่อนพ้องไปหนึ่งคนเลย
สองว่ะ
คนหนึ่งตายเพราะตกหลุมอีกคนหนึ่งโดนเบสผลักตาย
ตายโง่จัง
ทำไมทีเรียกหาที่เอ้ยโอ้โห
เกือบตกหลุมแม่กูละ
ทีเอ็มที ส่งทีกัน
โดนจิตไปไหน
เอาเจ้า
สวัสดีสวัสดี
อ้าว อ้าว
ช้า
เฮ้ย โอ้โหเกาะ
คือเมื่อกี้ มันแก้โง่ใช่ป่ะ
ไม่รู้แต่รู้สึกแหลกใครวะเข้าออกเลย
ตอนกลางคืนไม่ค่อยถนัดเลยว่ะเพื่อน
ดีละ
พี่มีคนอยู่ด้านบนสีเหลือง
ไหน
ตรงเกาะที่พี่อยู่อ่ะเข้าไปตรงบันไดแล้วบนมีสองคน
โอ้ยตรงบันได
นั่นแหละเข้าหลุมนั้นไปแล้ว